วันนี้พาเปิดนิทาน 5 เล่มนะคะ ที่ช่วยเสริมสร้าง EF ให้กับเด็กๆกันค่ะ การมีลูกแล้วเลี้ยงดีๆเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าลูกจะต้องเชื่อฟังพ่อแม่ไปทุกอย่างนะคะ แต่มันคือการที่เขาควบคุมตัวเองได้ ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายพ่อแม่อย่างเราเนี่ยอยู่แค่ support เขาก็เพียงพอแล้วค่ะทำไมเลี้ยงลูกแล้วต้องอ่านนิทานจนคอแห้งด้วยคะ เพราะผมม้าเนี่ยต้องอ่านนิทานให้เจ้าสองเด็กฟังนะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตจนทุกวันนี้คือติดนิทานกันมากๆเลย ด้วยสมัยนี้ที่อะไรมันก็รวดเร็วไปหมดเนี่ยแต่นิทานยังคลาสสิกเสมอค่ะ ถ้าเขาเบื่อๆก็ชอบขอมาม่าทำอะไร
อ่านนิทาน
ใช่ทั้งสองคนพี่น้องเลยนะคะ
วันไหนแท็กกี้บอกไม่ใช่พี่น้องหรอกไม่ใช่พี่น้องหรอก นั่นคือผูก
EF คืออะไร EF ก็คือ Executive Function นะคะ ที่เป็นความสามารถระดับสูงของสมองคนเรา ที่ใช้ควบคุมอารมณ์ ความคิดและก็การกระทำของเด็กๆนะคะ ที่จะทำอะไรไปสู่เป้าหมายหนึ่งเนี่ยได้อย่างสำเร็จนั่นเองค่ะ เราก็ต้องเริ่มสร้าง EF ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะพอเปิดอ่านนิทานนะคะ เรื่องราวเนี่ยเนื้อหาก็จะช่วยให้เราเนี่ยสอนเด็กๆได้นะคะ อ่านแล้วกำลังสร้างสายสัมพันธ์ได้คุยได้กอดได้เล่า มีปฏิสัมพันธ์ที่ว่าพ่อแม่มีอยู่จริงวันละ 15-20 นาที ลูกเราก็จะได้อะไรอีกมากมายเลยค่ะ เอาละค่ะนิทานดีต่อใจกับบ้านเราขนาดนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิด 5 เล่มนิทานที่เสริมสร้าง EF เล่มโปรดของเด็กๆบ้านนี้กันค่ะเล่มแรกบ้านร้อยชั้นนะคะตำนานนิทานคอแห้งตัวหนังสือน้อยมาก แต่ว่าเด็กๆอ่านแล้วแบบคำถามเกิดขึ้นทุกชั้นกันทุกคน มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อโทจิคุงเขาชอบดูดาวมาก ฉันอยู่บนบ้านชั้นที่100เธอแวะมาเที่ยวสิ
แสดงงู
สเน็กงูชั้นนี้เป็นชั้นของคุณนกหัวขวาน
ขวาน อ่ะแล้วลูกมันอยู่ไหนอ่ะ
ตอนที่เขาอ่านเนี่ยเขาก็จะได้คิดไปด้วยค่ะว่าตรงไหนมีอะไรทำอะไรแต่ละคนเขาทำหน้าที่อะไรกันอยู่บ้าง ต่อมานะคะ กางเกงตัวเก่งของปุ๊กจังค่ะ เรื่องนี้พินดาอ่านบ่อยไหมคะ
อ่านบ่อย
ใส่แล้วทำให้เดินเก่งแบบนี้เลย โอ้โห อ้าวฉี่ราดออกมาเสียก่อน กางเกงเปียกหมดเลย แต่ไม่เป็นไร คุณแม่บอกว่านี่จ้ะกางเกงสำรอง จะเป็นการให้ความมั่นใจเด็กๆนะคะ ในเรื่องของการใช้ห้องน้ำการเริ่มฝึกขับถ่ายว่ามันจะมีข้อผิดพลาดบ้างแต่ว่าไม่เป็นไร โดยเฉพาะวัย 0-3 ปีอย่างพินดาเนี่ยให้กำลังใจเขาเขาก็จะได้มีพัฒนาการต่อไปจากเลิกผ้าอ้อมไปสู่การใช้ห้องน้ำเป็นต้นค่ะโธ่คิดว่าทันแล้วเชียวลืมถอดกางเกงให้เขาอ่านแล้วเขารู้สึกว่าพยายามกั้นฉี่แล้วนะแต่มันยังเลอะอยู่เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ อย่างพินดาเขาอ่านเขาฟังเนี่ยเขาก็จะอนุมานได้ว่าปุ๊กจังเป็นเพื่อนเขาแล้วก็ค่อยๆทำไปพร้อมๆกันเล่มต่อมานะคะนัตสึมิแปลงกายเขาสามารถที่จะเอาตัวเองอะไปเป็นอะไรก็ได้ในแบบที่เราคิดนะคะ แล้วก็เอามาทายกับคุณแม่ค่ะ อย่างเช่นท่านี้อะไรเอ่ยคุณแม่ก็แบบลูกศรหรือเปล่านะ แล้วคุณแม่ก็ไม่เคยถ่ายถูกเลยค่ะ ผิดค่ะท่านี้คือไม้หนีบผ้าต่างหากนึกออกไหมเขาสามารถที่จะคิดอะไรก็ได้จินตนาการอะไรก็ได้นะคะ สนุกมากเรื่องนี้แนะนำเลยค่ะ ตกลงแล้วท่าสุดท้ายมันคืออะไรกันนะ เย้จบแล้วค่ะ
มาม่า หิวข้าวหิวข้าวอยากกินอะไรกรอบๆครับมาม่า ได้หิวข้าวแต่อยากกินอะไรกรอบๆ
โอเค เดี๋ยวเราพักอ่านนิทานกันแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องลงไปหาหิวข้าวหิวข้าวอะไรกรอบๆให้ลูกกินกันหน่อยค่ะ ไปค่ะ เราก็มากันที่ตู้เย็นในความเร่งด่วนนะคะ นี่เลยค่ะตู้เย็นบ้านดิฉันนะคะ ไก่สามัญประจำบ้านไทสันค่ะ ตัวนี้เป็นไก่ปรุงสุกแช่แข็งพร้อมทานค่ะ คือติดบ้านไว้เลย เพราะว่ามันง่ายนะคะ
กินแล้วอ่ะ
อะไรนะ อยากกินแล้วโอเคค่ะ คืออย่างเราหิวด่วนๆลูกหิวด่วนๆแบบนี้นะคะ ตอบโจทย์แม่มากๆเลยเพราะว่ามันทำง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากค่ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าอายติดรสอะไรไว้บ้างในบ้านอายนะคะ ตัวแรกนะคะตัวนี้เลยจะเป็นไก่กรอบไม่มีกระดูกค่ะ ไก่คาราเกะสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็อีกซองหนึ่งอันนี้อายชอบมากเลย ไก่ย่างเนื้อนุ่มค่ะไปพร้อมไหม
พร้อมแล้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ว
ไก่นะคะเราจะเอาไปเข้าหม้อทอดลมร้อนกันนะคะ หรือว่าใครจะทอดน้ำมันก็ได้ ง่ายมากๆเลยค่ะ เทลงหม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็ตั้งเวลากับความร้อนตามที่เขามีบอกบนถุงได้เลย ส่วนไก่ย่างอันนี้นะคะ เข้าไมโครเวฟค่ะแป๊บเดียวเสร็จเลยอร่อยเลย ไก่ไทสันเนี่ยเขาไม่ต้องรอละลายนะคะ ทุกคนสามารถเอาออกจากช่อง freeze แล้วก็นำมาทำได้เลยค่ะ ข้าวมาแล้ว
ลุยเลย
คือสูตรความกรอบของเขานะคะ มาจากเทคโนโลยีเคลือบกรอบ 3 ชั้นเลยค่ะ หมักจนรสชาติเข้าเนื้อนะคะ เราแค่มีหน้าที่ทอดร้อนๆแล้วก็มากินเท่านั้นเองค่ะ คือแบบหมักฉ่ำมากเลยอะ
อร่อยอร่อย
ไม่ต้องจิ้มซอสก็อร่อยค่ะ
กรอบยันหน้ากล้องไปเลย
<laughs> โอเค นี่ใครอยากฟังเสียงกรอบของมามั่ง อือหื
ซื้อ
อกรอบจริงมาก
ว่าอันนี้แค่ตรงนี้เลยได้ไหม
ได้เลยค่ะอ่ะ นิทานอีก2เล่มที่เราจะมาแนะนำเพื่อนๆ แล้วจะอ่านไปพร้อมกับกินไก่ในวันนี้นะคะ ก็คือจะมาคู่กันแบบนี้เป็นนิทานชุดนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่าแม่ไม่ตามใจเพราะรักลูกจ้ะน้องกุ๊กไก่นะคะ ต่อแถวไปซูเปอร์มาร์เก็ตกับคุณแม่แล้วก็หยิบของเยอะแยะไปหมดเลย ทีนี้คุณแม่ก็เลยต้องมีเหตุว่าทำไมแม่ถึงไม่ตามใจเพราะรักลูกนะคะ ก็จะช่วยสอนเด็กๆ ด้วยว่าในชีวิตจริงเนี่ยเผื่อเขาไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วอยากได้นู่นได้นี่ ไม่สามารถจะได้ทุกอย่างนะ เพราะอะไรถึงจะไม่ได้ทุกอย่างนะคะ
เพราะว่ามันอยากไม่มีประโยชน์ถ้าเกิดเรากินเยอะเข้าไปมันจะฟันผุ
ใช่ พวกคุกอมของหวานใช่ไหม อีกอันนึงมาคู่กัน ตอนแรกแม่ไม่ตามใจใช่ไหมเล่มนี้ก็บอกว่าแม่ตามใจ เพราะกุ๊กไก่เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดี
อันเนี้ยก็จะเป็นภาคต่อของภาคที่แล้วเนี่ยแหละแต่ว่าทำไมคุณแม่ถึงตามใจน้องๆนะคะเพราะว่าน้องๆเนี่ยทำตัวดีก็จะได้ในสิ่งที่แบบเขาอยากเล่นอยากทำนะคะเล่มนี้ก็จะช่วยเสริมพัฒนาการในเรื่องของ EF อีกเช่นกันนะคะ โอ้โหอ่านไปนะคะตอนนี้นี่ไก่ก็เหลือแค่นี้แล้วนะคะเรียกว่ากินไปฟังไปจริงๆนะคะบอกเลยว่าถ้าเป็นนิทานเนี่ยลูกบ้านนี้สู้ตายมากค่ะยังมีนิทานอีกหลายเรื่องเลย
หนูสงสารลูกไก่เพราะว่าลูกไก่มันอยู่ในเดือน
อ๋อลูกไก่
แล้วมันก็ดึงลูกไก่ออกมาก็เอาไปกิน
โมเมนต์หิวๆแบบนี้ที่ลูกต้องกินทันทีจะสั่งก็ช้าจะทำมื้อใหญ่ก็กินไม่ทันใจอยากกินอะไรง่ายๆบ้านเราแนะนำ
ไก่ไทสัน ไก่
ใช่
ไทสัน
บอกเลยว่าอร่อยฟินอย่างแน่นอน
ไก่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 
1ถุง200 กรัมแค่79 บาทเท่านั้นเองค่ะหาซื้อไก่ไทสันติดบ้านกันไว้นะคะรับรองว่าจะอร่อยอย่างอะไรนะ
อร่อยอย่างกรอบกรอบ
กรอบๆกันอย่างแน่นอนค่ะหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตและก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะทุกคนดูคลิปนี้จบนะคะสามารถที่จะลุ้น giveaway จากไทสันด้วยนะคะเขามีด้วยกันทั้งหมด20 รางวัลเลยค่ะเพียงแค่กติกาง่ายๆกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะสามารถที่จะลุ้นรับไทสัน bag แบบนี้ด้านในนะคะก็จะประกอบไปด้วยไก่อีก3ถุงเลยค่ะให้เอาไว้ทอดให้เพลินๆไปทานกับเด็กๆฟรีกันที่บ้านเลยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ฝากไก่ทอดไทสันไว้ด้วยนะคะติดบ้านไว้อุ่นใจกับไก่สามัญประจำบ้านไก่ไทสันค่ะ